วันนี้นะคะ เราจะให้นายเล่นเกม ไม่ตอบก็กินค่ะ
ปีนี้มีโบนัสไหมคะ
ปีนี้มีโบนัสนะครับ
อีเหี้ยไม่เห็นยากเลยกูตอบได้เลยว่าไม่มี
ไม่มี
ไม่มีคือกินนะ
กินเลยค่ะ
เรื่องลับหลังพี่เรื่องใด ที่พวกแกพูดถึงฉันบ่อย ตอบดีๆนะมึง
เลือกน้ำไม่ได้
ทำไรอ่ะ
หนาวเหงาด้วย ตื่นเต้นด้วยเนี่ยทำอะไรวะเลิกลักแล้ว
ขอต้อนรับนายเข้าสู่เอานายมาแกง
เอานายมาแกงเทปนี้จะมีแค่จอยกับเจินสองคนคุณเต้ไม่สบายนะคะ
ก็ฝากถึงแฟนคลับของคุณเต้มันตพลด้วยนะคะว่าให้กำลังใจคอมเมนต์กันเข้ามาได้ให้กำลังใจคุณเต้ด้วยนะคะ
วันนี้นะคะ เราจะให้นายเล่นเกม ไม่ตอบก็กินค่ะ เป็นการถามตอบระหว่างเจ้านายและลูกน้องค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ตอบไม่มีคำตอบตอบไม่มีก็ต้องกิน เราจะมีเครื่องดื่มที่แบบนายไปประชุมได้แบบว่าไหลปรื้ดไหลปรื้ด
ไหลปื๊ดหมายถึงว่าพูดปื๊ดหรือขี้ปื๊ด เอาดี
ขอเชิญลูกน้องค่ะ
ไว้ก่อนเลย
ขออุปกรณ์ค่ะ
เอ้ยอีเหี้ยตื่นเต้นว่ะคำถามแล้ววะ
อ่ะใครจะเริ่ม
ให้เกียรติเจ้านายก่อน
ๆคะแนนหนึ่งถึงสิบให้คะแนนความเป็นเจ้านายเท่าไหร่
ให้ยี่สิบไปเลยคมคม
ขิงอะไรเบอร์นั้นอะเป็นไง
ทำไมถึงให้คะแนนเกินสิบไปคะ
เขาเป็นเจ้านายที่ดีอ่ะ ถ้าไม่ดีฉันไม่อยู่มาหกปีนะ
นี่ ร้องแล้วร้องแล้วคะแนนหนึ่งถึงสิบให้คะแนนความเป็นเจ้านายเท่าไหร่
สิบสิบ ประหยัดเวลาคิดด้วย
ปีนี้มีโบนัสไหมคะ
ปีนี้มีโบนัสนะครับ
อีเหี้ย
ไม่เห็นยากเลย
ไม่เห็นยากเลยกูตอบได้เลยว่าไม่มีไม่มี
เอ้า
เอ้าอะไรวะ
ก็คือโดนทุกทางว่ะ
ไอ้เหี้ยนี่คนบังคับคือบังคับให้กูต้องมีโบนัสอ่ะไอ้เหี้ยไอ้จันอยู่ไหนนะเอามาเตรียมมาคุยกันก่อนไอ้สัตว์ต้องเตรียมเรื่องนี้ต้องเตรียม เลิกลักเลิกลักไอ้สัตว์มีแต่น้อยหน่อย เจนกูไม่รู้ว่ามึงจะตอบว่าอะไรส่วนเต้ก็ไม่สบายแต่กูตัดสินใจไปแล้วด้วย คือแบบมึงต้องไปทางเดียวกับกูนิดนึงอะ
ตอบให้ทุกคนได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไป ไม่มีไม่มีไม่มี
กูตัดสินใจไปแล้วด้วย คือแบบมึงต้องไปทางเดียวกับกูนิดนึงอะ
ไม่มี
ไม่มีคือกินนะ
กินเลยค่ะ
นี่นี่คือคำตอบไง โอ้ยเหี้ย มันจำเป็นต้องกินอะนะ
พี่เจินซะหน่อย
โอเคนะ
ตื่นไหมคะ
ได้อยู่
สรุปปีนี้มีโบนัสไหมคะนายเจิน
ไอ้สัตว์พอแล้ว
เรื่องลับหลังพี่เรื่องใด ที่พวกแกพูดถึงฉันบ่อย ตอบดีๆนะมึง
มันไม่มีอ่ะ
เอ๊ะอีเปรียว
เลือกน้ำไม่ได้ เหมือนมึงแกล้งกูอ่ะ
แหมสิ่งนี้แล้วกัน
โอ้โหเข้มปิดเลย
คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะนับอะไรอ่ะสะระแหน่
อืมสดชื่น
ไม่ได้
อีคนลุกว่ะ
ทำไมพี่เปียวยอมกินคะมันไม่มีหรือ
มันไม่มีเฮ้ย
เนี่ยเนี่ยคือผลของการโกหก
เรื่องอะไรเจน
เวลาไปออกกองพี่เจนน่ะมึงว่านายตื่นยัง
ไม่ตื่นไง
มันเคยมีเหตุการณ์
ก็คือว่าทำเราทำรายการ Bake Off กันใช่ไหม เสร็จแล้วรายการนั้นน่ะก็คือเป็นพิธีกรเองด้วย แล้วก็นัดกอง เสร็จปุ๊บก็หลับหลับตายหลับตายไม่รู้เรื่องเลย ก็คือตื่นมาเจอแบบหลาย missed call มากอะแต่คือไม่ได้ยิน มาได้ยินก็คือน่าจะเป็นคนที่โรงแรมอะมาเคาะประตู ถึงแบบถึงตื่นแล้วถึงเห็นเวลา แต่ว่ามารู้ทีหลังว่าวิวกำลังนั่งวินจากกองอะเพื่อจะมาปลุกที่ห้อง <laughs> ก็คือแบบว่าจังหวะตื่นพอดีก็เลยนั่งวินกลับ
คะแนนหนึ่งถึงสิบ
พี่เจนให้คะแนนความเป็นลูกน้องของเจนเท่าไหร่คะ
โอ้ยก็ต้องเอาไปยี่สิบแล้ว
ผมให้แปดแล้วกัน พี่เปียวเขาฝีมือตัดดีเอาเทคนิคดีคือไว้ใจได้ หักคะแนนก็คือเออเออเออถึงเวลาแล้วงานกูไม่มาเนอะเออหักหักไปหน่อยหักไปหน่อย
เป็นลูกน้องสุดที่รัก เพราะว่าเจนน่ารัก เจนเป็นแบบเป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานใฝ่เรียนรู้ มีความขยันน่ะ แล้วก็มีความแบบว่าใฝ่ดี
ใครใฝ่
ใช่
ถ้ามันมีคนใฝ่ดีก็ต้องมีคนใฝ่ชั่วค่ะใครคะได้เจอ พูดออกมาตรงนี้
ให้นิยามสิ่งที่เป็นตัวพี่สามอย่าง
พี่สาว
มันจะรอดแล้ว
Super boss Hard worker พี่สาวคือพี่กับพี่จอยคุยได้ทุกเรื่องนะไม่เคยปิดบังกันนะครับแล้วก็
เดี๋ยวมึงอะมึงอะเพิ่งปิดบังกูมึงเพิ่งปิดบังกู
Super boss ก็คือทำงานหนักแล้วก็เป็นคนที่เข้าใจลูกน้อง
นี่ อ้าวมีโบนัสมีโบนัสละ
อันแรกก็ต้องเป็นพี่สาว
โอ้โห
เป็นคุณครูเจ้านายผู้น่ารักอ่ะ
ร้องไห้หรือเปล่าร้องไห้หรือเปล่าร้องไห้แล้ว
ร้องไห้ พอพี่สาวก็มันจะมีเรื่องส่วนตัวบางเรื่องก็ปรึกษาพี่เจินเป็นครูก็คือว่าฉันทำงานกับเขามานานเขาก็จะสอนงานฉันแบบหลายอย่างแล้วก็สุดท้ายเป็นเจ้านายผู้น่ารักก็คือจริงๆเขาเป็นคนใจดีมากนะจิตใจดีด้วยแต่ก็จะมีดุ
ตอบได้ดี
เจนจะเอาอะไรเจนเอาอะไร
บ้างนู่นนี่นะ อยากได้
เดี๋ยวก็รู้ว่าจะเอาอะไร
กินสักหน่อยแล้วกันนะ เจ้านายได้เงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
อยากรู้ อยากรู้
รู้เดี๋ยวพวกมึงจะตกใจอะดิ
อื ม
ว่ามันเยอะ
เอาเรื่องมาไอ้สัตว์แดง
พูดไปแล้วอ่ะมันจะร้องไห้เอานะอ่ะมาเจนเลือกมาสักแก้ว
นี่อะไรวะเนี่ย
ลองชิม
อือกูอ่ะเป็นเหี้ยอะไร
อย่าดมอย่าดมอย่าดม
น้ำมะละมาทุกรอบเลยไอ้เหี้ย
พี่จอยยกมือค่ะ
มะละ
ถูกต้องค่ะ
แบบนึง
อย่าหายใจ
มึงปั่นให้มันละเอียดไม่ได้ใช่ไหมกรุบกรับกรุบกรับเลยมึง
เอาเป็นเขียวกลางแล้วกันเช่น
เขียวกลางกลางเนี่ยเหรอ
เขียวเขียวอ่อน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 เจนเขียวอ่อน
เขียวอ่อนอันนี้เขียวอ่อนอันนี้ออกเหลืองๆเนาะ
อืม เจนเอามันเหลืองๆ เอ
เขาเป็นคนหูรูดไม่ค่อยดี
มึงรู้ไหมเหรอว่าเจ้านายหูรูดไม่ดีเลยเหรอ
อืมเปรี้ยวชิบหายเลย อืม
ถ้าต้องเป็นแฟนกับลูกน้องผู้ชายสักคน
เลือกใครเพราะอะไร ไม่ยาก
หน้ามืดเลยนะ มีใครบ้างนะขอไล่ชื่อ
มีวีเปียวมีกรมีกายบอสห้าคนพี่ต้อง
กาย ไม่ต้องไม่ต้องถือว่า
จริงๆต้องขับมอเตอร์ไซค์แล้วซื้อข้าวให้กูได้ตลอดนะ จริงๆไงต้องไงต้องไงต้องพิจารณานะ
คุณเปียวนี่เขาเป็นแฟนอะเขาก็สายเปย์นะคะเออมีวีอันนี้ต้องแนวแนวหน่อยประกรณ์ก็น่ารักนะใครดีวะโห
เออ
ยากเลย
โหนึกไม่ออกอ่ะ
ทุกคนดีหมด
ไม่น่าครบสักคนเลย กูเอาของคนนู้นคนนี้มารวมๆกันไม่ได้เหรอ ถ้าเกิดว่าเอาแฟชั่นแต่งตัวก็ผมก็จะคบพี่วีละกัน แต่ถ้าเอาเรื่องความรักแฟนผมก็จะคบกับพี่เปียว พี่พี่กรณ์ก็ได้คือพี่กรณ์เขาเขาโตแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วอ๋อเหลือสองคนไว้ก่อนก็ได้แค่นี้ก็ได้
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
Number one ขึ้นมาเลยค่ะชอบคนแต่งตัวไม่เหรอ
นี่เหลวีอยู่เดี๋ยว วีมันพูดน้อยด้วยเอ่อน้ำมันเอาวีแล้วกัน ไอ้เหี้ย ก้าวสั่นอย่างเงี้ยเลย
ถ้าต้องเลือกจริงๆคงเลือกประกรณ์ละมั้ง น่าจะเข้าใจงานมั้งไม่ไม่ไม่จุกจิกอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อนก็ดูไม่น่าจะแบบว่างอแงกดดันอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเลือกน้องวีคะ
ไม่รู้นี่คือกูแบบดูจากแบบว่าไลฟ์สไตล์การแต่งตัวฟังเพลงอะไรแบบนี้ไปเลยนะอะไรอย่างนี้ก่อนกับเปียวสนิทมากกว่าหมายถึงว่าถ้าจะมีแฟนชอบคนที่เราต้องคุยกับเขาอีกอะแต่ว่าบอสกับกายกูไม่ได้อยากคุยมากไปกว่านี้นะหมายถึงกูพอแล้ว
รู้สึกว่า
พอแล้วตั้งแต่ถือศีลกินเจที่อะไรของไอ้บอสอะพอเลย
ผมถือศีลห้า
เอ๊ เป็นไงบ้างคะคุณจอย
ก็รู้สึกสนุกดีเพราะว่าเป็นแบบลูกน้องที่สนิทกันด้วยไงเราสนิทกันด้วยอ่ะก็ถามคำถามนี้ก็ก็ดีนะแต่แค่บางข้อกูก็อึกอักเลิกลักเลิกลัก
คุณเปียเหรอคะเป็นไงบ้างคะ
ก็เขินนิดหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยคุยเรื่อง แบบนี้เท่าไหร่ คุยแต่เรื่องความรัก
อู้กูเบื่อความรักมึงอะ
ก็โอเค ได้คุยกับเจนไง
พี่เจเหรอคะเป็นไงบ้าง
ก็ สนุกดีนะคะ มันเป็นคำถามที่ลูกน้องหลายๆคนเรียนว่าแบบก็อยากรู้แหละอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้จริงๆก็คือข้อนั้นแหละกูได้เงินเดือนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากรายการด้วยนะคะเอานายมาแกง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ตรงไหน
<laughs>